สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางฮานอย สี่ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับช่วงนี้นะครับแนวทางรู้สึกว่าจะมาในตัวเด่นตัวรองมากนะครับเนาะนะครับมากกว่าตัวตัวที่เราเน้นให้เจาะให้นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับให้สามกับเจ็ดผลที่ออกสาม แปด ศูนย์ แปด สองนะครับพี่ๆดูดิสาม แปดก็มาอยู่ข้างหน้าซะงั้นนะครับ อืมนะครับผมรอบนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆไม่มานะครับ สามตัวนี้ก็ผิดตัวเดียวเนาะสาม แปด ศูนย์อันนี้เจ็ด ฮานอยพิเศษนะครับสี่กับเจ็ดผลที่ออกหก เก้า สอง หก แปดนะครับดู เน้นเจ็ด แปดออกหก แปดนะครับผม อันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆสองรอบแล้วเนาะหลุดนะครับ ส่วนฮานอยปกติ กับ วี ไอ พี นะครับปกติผมให้สี่กับแปดนะครับผลที่ออกเก้า เก้า แปด เจ็ด แปด อันนี้ก็ ดูดินะครับผมให้แปด หกเนาะเจ็ด แปดก็คือเฉียดไปเฉียดมานะครับแนวทางเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่ามีใครกลับหัวกระดกหัวหรือเปล่านะครับสี่ไม่มานะครับแต่ว่าใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่เก้า แปดกับเจ็ด แปดเนาะ นะครับมาตัวรองนะครับผม ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ให้สองกับแปดนะครับผลที่ออกสี่ สอง หนึ่ง สี่ สองอันนี้ก็มาตัวรองเหมือนกันนะครับเนาะแต่เจาะไม่โดนเหมือนกัน อุตส่าห์เด้งบนล่างแต่เจาะไม่โดนนะครับพี่ๆแปดไม่มารอบนี้ใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง หนึ่ง สี่ สอง นะครับ เนี่ยสองรอบเนี่ย ตัวเด่นเด้งบนล่างหมดเลยนะครับ แต่เป็นตัวรองเนาะนะครับไม่รู้ว่าใครได้เอาไปวิ่งรูดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอโทษกับสายเจาะด้วยนะครับพี่ๆช่วงนี้แนวทางหวยฮานอย ส่วนแนวทางวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะแนวทางก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้า เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับผมท่านใดนะครับเนาะที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจผมให้ไปที่เลขห้า และก็เลขเก้านะครับ สายรูดเนี่ยให้ไปที่ เลขห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปดนะครับสามตัว เก้า ห้า แปดนะครับผม นะครับอันนี้เฉพาะกิจนะครับผม ส่วนใน รอบพิเศษนะครับพิเศษนี้ผมได้เลข ได้เลขหกแล้วก็เลขสามนะครับสายรูดให้ไปที่ เลขสาม สามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ดนะครับสามตัวหกสามเจ็ด นะครับผม ก็ท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับวันนี้ อีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมได้เลข สามแล้วก็เลขห้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขห้านะครับผม สามสี่ สามหก สามแปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ สาม ห้าแปดนะครับผม นะครับนี่เลย ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี ผมได้เลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่นะครับสามตัวศูนย์หกสี่นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะขอให้โชคดีนะครับปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ